อีกบทหนึ่งอิหม่ามซิวตีได้กล่าวเอาไว้นะครับอิหม่ามซิวตีกล่าวเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์เชคอัลบานีบอกเช่นนั้น
ครับ
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว อิซาอะฮับบัลลอฮุอับดัน นาดาจิบรีลเมื่ออัลลอฮ์รักบ่าวคนหนึ่งอัลลอฮ์จะเรียกจิบรีล
ครับ ครับ
แสดงว่าเป็นเรื่องใหญ่เรียกจิบรีลมาแล้วก็บอกว่าอินนัลลอฮะอะฮับบะอินนัลลอฮะยุฮิบบุฟูลานันฟะอะฮิบบะ
ครับ
อัลลอฮ์รักบ่าวคนนี้ เจ้าจงรักเขาหมายถึงบอกกับจิบรีล
ครับ
เคยบอกกับพี่น้องจิบรีลนี่คือใครครับคือหัวหน้าของบรรดามาเลาอิกะฮ์
คือมาลาอิกะฮ์ที่มีเกียรติที่สุด
มีเกียรติที่สุด
ใกล้ชิดอัลลอฮ์มากที่สุด
มาลาอิกะฮ์คือใครครับลายะซูนัลลอฮะมาอะมะรอฮุมวะยัฟอะลูนะมายุมะรูน
ครับ
คือคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ทุกประการและไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์
อืม
ญิบรีลเนี่ยคือหัวหน้าของบรรดามาลาอิกะฮ์
ครับ
หัวหน้านี้อัลลอฮ์จะเรียกญิบรีลมาแล้วก็บอกว่าข้ารักบ่าวคนนี้เจ้าจงรัก
อืม ก็ก็แน่นอนว่าญิบรีลต้องตอบรับ
ฟายุฮิบบะฮูญิบรีลญิบรีลก็รักเขา
ครับ
แล้วไม่หยุดแค่นั้นซุมมายูนาดีญิบรีลฟิอะฮลิสสมาญิบรีลก็จะเรียกบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลายเนี่ยมาชาวชั้นฟ้านะฮะแล้วก็บอกว่าอินนัลลอฮะอะฮับบะฟูลานันฟะอะฮิบบู
ครับ อืม
แท้จริงอัลลอฮ์เนี่ยรักบ่าวคนนี้พวกท่านจงรักเขา
ครับ
คือด้วยเหตุผลอะไรด้วยเหตุผลเดียวที่พวกท่านต้องรักเขาคืออัลลอฮ์รักเขา
เพราะอัลลอฮ์รักพวกอัลลอฮ์บ่าวคนนั้น
รักบ่าวคนนั้นนี่คือเรากำลังจะบอกว่าทำไมต้องปฏิบัติตามสุนนะของท่านนบียุฮบิบุกุมุลลอฮ์
ครับ ครับ
อัลลอฮ์รักแล้วเนี่ยนี่คือผลจากการรักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเรียกญิบรีลญิบรีลทำหน้าที่ต่อในการเรียกใครครับเรียกบรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งหลายชาวชั้นฟ้าแล้วก็บอกว่าเหตุผลพวกท่านจงรักเขาบ่าวคนนี้เนื่องจากอัลลอฮ์เนี่ยรักเขา
อืม
แล้วไม่จบเพียงแค่นั้นนะครับซุมมายูดะอุลกอบูล ละฮูฟิลอัรฎ์
ครับ
หลังจากนั้นก็คือคนคนนี้ที่เป็นรักเป็นที่รักของอัลลอฮ์เนี่ยลงมาจะเป็นที่ยอมรับของคนที่อยู่ในดุนยานี้
ครับ
แสดงว่านี่คือโจทย์สำคัญมากชีวิตของเราเนี่ยคือถ้าเราบอกว่าเราจะแสวงหาแนวทางใดสักแนวทางหนึ่งเราก็สามารถจะแสวงหาได้นะ
ครับ
แต่แนวทางนั้นเนี่ยคือปฏิบัติตามแล้วมีอะไรเป็นส่วนรับประกันสมมุติว่าเรามีคนที่ต้องการจะปฏิบัติตามแบบเขาเนี่ย
อืม
จะเป็นดาราจะเป็นนักร้องหรือจะเป็นใครที่เป็น
นักธุรกิจที่เก่งที่สุดในโลก
นักธุรกิจเก่งที่สุดโลกหรือใครก็ตามแต่
ครับ
เราปฏิบัติตามเขาแล้วเนี่ยต้องตั้งคำถาม ชีวิตของเราได้อะไร
ได้อะไร ครับ
มันคุ้มกับการที่เราจะทุ่มเทวิถีชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามบุคคลนั้นหรือเปล่า
อืม
ถ้ามันคุ้มเราก็มาดูเออได้รับอะไรถามว่ามีใครรับประกันในลักษณะนี้ไหมครับไม่มีใครรับประกัน
ไม่มี ครับ
แต่ว่าการที่เราได้ปฏิบัติตามแนวทางท่านนบีเนี่ยมีรับประกันคือท่านนบีเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนหน้านี้เนี่ยรับประกันว่าปฏิบัติตามแนวทางนี้เนี่ยยุฮับบิบกุมุลลอฮ์ อัลลอฮ์รักแล้วก็บอกไปแล้วนะครับอัลลอฮ์รักเนี่ยตัวของเราเองเนี่ยก็มีบารักัตใช่ไหมครับแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยมาลาอิกะฮ์แห่งชั้นฟ้าทั้งหลายก็จะ
ครับ
รักเราคนทั่วไปก็จะเป็นที่ยอมรับสำหรับตัวเราในเช่นเดียวกันนะครับ